โอ้มาหอด2 โมงกว่ามัน จานนี้ได้หนึ่งปลาอย่างปลานิ่นปลาอดผักเนี่ยนะ โอ้ยผักมันเนี่ยผักเรา โอ้ หนึ่งปลานิ่น
ตำเจียว
โอ้ยหนึ่งปลานิ่น
พี่ตัก
ปลาเหรอตัวมันดี
เอาเขาก็แบ่งมาจะกินเที่ยงนี่นะ แมนครับเอาใส่จานเอาจานมาในที่นี่กับส่วนแมนครับ ถ้วยน้อยผมใส่เจียวนี่นะ แบ่งมาจะกินเที่ยง
ผักกระถินหน้างามแมงเนี่ยโอ้ย
เอามันก็เป็นข้าวสิ
ฮะขาวเออบ่แมนปลานั่นก็
อันนั้น
ยางมัน
ยางมันตั้ง
เออยางมันต่างหาก
ของมาพิสัก
นี่ยังมันตัวนี้
มาสู่กิน
บู
เออมาปากเส้นมีสนอกเส้นจานกันหรอกมันจำบ่ถนัด
โอ้มกปลา
ไม่จานหน่อย เอาจำลงไป
เออสอนแก้ว
แม่ไม่ออกหรอกบาปเด้ผมไป
แบ่งป่าเด้อ บ่แบ่งบาทสิพี่สักว่า
แม่เตะ